คำว่าสารพิษ มลพิษ ไม่มีใครอยากให้เข้ามาในชีวิต แต่เราไม่มีทางรู้ว่าร่างกายของเรามีสารพิษหรือสารเคมีตกค้างมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราไม่ไปตรวจ ผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านสมัยก่อนเขาไม่มีเทคโนโลยีแบบเรา แต่พวกเขามีวิธีแก้ที่ได้ผลชะงักเลยทีเดียว นั่นก็คือกินสมุนไพรที่พวกเขาเชื่อว่ามันสามารถดูดสารพิษในร่างกายได้ พืชสมุนไพรมหัศจรรย์ที่ว่านั้นก็คือรางจืดครับ ทั้งใบทั้งดอกทั้งรากสามารถใช้ได้หมดเลย พืชสมุนไพรรางจืดถูกขนานนามว่าราชาแห่งการถอนพิษ เพราะเป็นสมุนไพรที่กระทรวงสาธารณสุขรณรงค์ให้เกษตรกรและบุคคลทั่วไปเลือกใช้เพื่อแก้พิษต่างๆ เช่น พิษจากยาฆ่าแมลง ยาเบื่อ สารตะกั่ว พิษต่างๆเหล่านี้อาจจะตกค้างอยู่ในร่างกายของเรา ผมใช้ดอกรางจืดตากแดดให้แห้ง มาทำเป็นชาดื่มเพื่อขับสารพิษ เพราะความเข้มข้นของดอกจะน้อยกว่าใบ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้าง ไม่ควรดื่มติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน เพราะอาจจะมีผลเสียต่อระบบเลือด ตับ และไตครับ